สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา อ่าน็อตสกรูหักคารูแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งหักคารูแบบนี้เราจะใส่น็อตเข้าไปใหม่ก็ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสกรูที่ใส่เข้าไปใหม่จะขันไม่เข้านะครับ จะติดสกรูตัวเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวมาทดลองนะครับ นี่นะครับสกรูตัวใหม่จะขันไม่เข้านะครับ เพราะว่าติดสกรูตัวเก่าที่หักคาอยู่นะครับ วิธีการแก้ไขก็ง่าย ๆนะครับ ก็ให้นำดอกสว่านนะครับ มาเจาะ เอาตัวเก่าออกก่อนครับ เจาะออกไปเลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเจาะออกไปเรียบร้อยนะครับ เราก็นำสกรูตัวใหม่นะครับ มาใส่เข้าไปได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆเห็นไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นการแก้ไขสกรูหักคานะครับ เราจะเอาออกแบบนี้นะครับ ผมก็ฝากกดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ